วันนี้กองทัพอากาศได้เปิดภารกิจขึ้นบินเครื่องบินรบกริพเพนและ เอฟ สิบหก ในภารกิจชายแดนไทยกัมพูชา เพื่อสนับสนุนภารกิจทหารราบในการปกป้องอธิปไตย ทั้งบริเวณภูมะเขือ ปราสาทตะเมือนธม ปราสาทตะควาย จนทำให้ทหารกัมพูชาแตกกระเจิง และเสียชีวิตหลายนาย นำมาซึ่งชัยชนะของฝ่ายไทย ทั้งนี้ถือเป็นประวัติศาสตร์ของเครื่องบินขับไล่กริพเพนที่มีประจำการในหลายประเทศ เพราะประเทศกัมพูชา ถือเป็นประเทศแรกที่ถูกกริพเพนใช้อาวุธจริง โจมตีใส่เป็นครั้งแรก เนื่องจากที่ผ่านมากริพเพนถูกใช้เพียงภารกิจบินรักษาอาณาเขต เช่นบริเวณทะเลบอลติกในทวีปยุโรป ในฐานะสมาชิกนาโต้ ผ่านเหตุการณ์สู้รบยูเครนรัสเซีย และภารกิจเฝ้าตรวจคุ้มกันน่านฟ้าประเทศลิเบีย ที่กองทัพอากาศสวีเดนเข้าร่วมภารกิจ สำหรับเครื่องบินกริพเพนหรือฉลามแห่งอันดามัน มีพิสัยการบิน แปดร้อย กิโลเมตร เพดานบินสูงสุด ห้าหมื่น ฟุต ความเร็วสูงสุด สอง มัค หรือ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีปืนกลอากาศเมาเซอร์บรรจุกระสุน หนึ่งร้อยยี่สิบ นัด มีขีปนาวุธต่อต้านเรือ อาร์ บี เอส จำนวน